Parasite.
พี่โอเมนอยู่ใกล้พี่มากเลย
One enemy. Spike down B.
โลแล้วโลแล้ว
One enemy remaining. You did. Last player standing.
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งครับผมนะก็บอกเลยว่าไม่ค่อยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะเพราะว่าปกติผมเวลาผมเล่น Free Fire เนี่ยก็จะมีเจอคน toxic แต่วันนี้ฮะ เจอในวาโลครับเป็นครั้งแรกนะที่แบบผมได้มีการพิมพ์คุยกับเขาแล้วก็พูดคุยกับเขาในเกมด้วยครับผมนะก็บอกเลยว่า ผมก็แค่มาทำคอนเทนต์ไอ้เป้าเนี้ย เป้าตัวนี้ครับผมนะเห็นไหมไอ้ที่เป็นสีม่วงๆเนาะก็ไม่นึกเลยว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูคลิปนะครับคือน้องเขาได้มีการ add ผมมานะครับแล้วก็เข้ามาคุยกับผมนะ
A few moments later.
ฮัลโหล ฮัลโหลตรงไหนครับว่า toxic ครับฮัลโหลตอบผมหน่อย ตอบผมหน่อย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  ตอบผมหน่อยครับตอบผมหน่อยคุณทำห้องไหมครับต้อมได้ว่าพวกผมพร้อมตอบอ่ะฮัลโหลครับ มี TikTok ด้วยนี่
ไอตอนแรกผมก็นึกว่าน้องเขาจะ add เข้ามาแบกผมสิเอาเป็นกลายเป็นเข้ามาถึงก็แบบ อะไรชวน custom จะแบบจะมาแบบยิงผมอีกทั้งที่เกมเมื่อกี้เขาก็เป็นฝ่ายชนะไปเนาะใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่า เขามาถามผมว่านะ toxic ตรงไหนเดี๋ยวผมจะเอาแชททั้งหมดในเกมขึ้นให้ดูแล้วกันทุกคนลอง ใช้จักรยานเว้ยไม่ใช่ใช้วิจารณญาณในการคิดวิเคราะห์ดูนะครับว่าเขาอะ toxic ตรงไหนนะคือเขาเข้ามาเขาเองเขายังไม่รู้เลยว่าเขา toxic ตรงไหนนะ พี่ก็เข้าใจพวกเรานะที่เราแบบเล่นเก่งเล่นตึงอ่ะ
เออผมรู้ตัวผมเองดีพี่ ไม่แล้วผมรู้แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
โอเคครับน้องใจเย็นนะขอพี่บ้างผมขอพักผ่อนนิดนึงเนาะ
เอาใจเย็นใจเย็นเอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอา
อันนี้นี่ถึงตาพี่ยังเนี่ย
ได้มา ไม่แล้วช่องแชทมันมีไม่พิมพ์ไม่ใช่เหรอเขาไม่ได้เขียนกฎนะว่าห้ามพิมพ์อะไรแบบเนี้ยแล้วผมก็พิมพ์ไม่แล้วผมพิมพ์แค่นี้แล้วคือมัน toxic เลยว่างั้นคือช่องแชทคือพิมพ์อย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากแบบ อะไรอะไรไม่ได้เลย
พี่เข้าใจว่าพวกเราเล่นเก่งแต่เราไม่ต้องพิมพ์ขนาดนั้นก็ได้
ไม่แล้วผมยังไงแล้วผมพิมพ์ว่าอะไรตอนแรกผมพิมพ์ว่าอะไรผมพิมพ์ว่าอะไร
ก็ขอฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับก็อย่าทำแบบนี้นะครับผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคือเราไม่รู้จักกันเราก็ต้องแบบให้เกียรติซึ่งกันและกันใช่ไหมแทนที่เราเป็นผู้เล่นที่เก่งกว่าเนี่ยแทนที่จะสอนเขาได้อะไรอย่างนี้ให้เขาเก่งขึ้นเหมือนกันอันนี้ไม่ใช่ฮะอันนี้คือชนะไม่พอจะเข้ามาท้าแบบหนึ่งหนึ่งอยาก custom อีกอย่างงู้นอย่างนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าวัยรุ่นวาโลยุคนี้มันเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าเมื่อก่อนที่ผมเล่นปีที่แล้ว ผมก็ไม่ค่อยเจอนะเพิ่งมาเจอตอนแรกที่เขา add มาผมก็นึกว่าเขาจะมาแบกผมนะเอาไม่ใช่เข้ามาถึงก็ boost ไมค์ใส่พูดรัวๆใส่ฟรีไมค์รัวเอาซะผมไม่มีช่องทางในการพูดเลยแล้วเรื่องของเรื่องมันไม่ใช่โหมด rank ด้วยมันเป็นโหมด unrated นะใช่ผมก็งงมาถึงก็ใส่ยับตั้งแต่ คือเปิดมาก็ใส่เลยผมก็งงมากขอฝากไปถึงน้องๆกลุ่มนี้ด้วยนะครับก็ถ้าแบบคิดซะว่าถ้ามันเล่นง่ายเกินไปก็ลองเล่นแบบยากๆหน่อยเอาเป้าพี่ไปเล่นก็ได้มันจะได้เพิ่มความยากให้ตัวเองหน่อยมันจะแบบมีความท้าทายถ้าเป้าเล็กๆที่เราเล่นมันรู้สึกว่ามันยิงง่ายไปอ่ะเราต้องหาความที่มันเขาเรียกว่าหา challenge ที่มันยากกว่านี้หน่อยแล้วกันโอเคไหมก็ฝากถึงน้องๆกลุ่มนั้นด้วยนะแต่ว่าการที่เราเข้ามาด่าพี่กากด่าพี่กระจอกเนี่ยคือ ในคลิปอ่ะเห็นไหมเราก็โดนพี่ยิงอยู่นะถ้าเราเล่นเก่งจริงๆอ่ะคือห้ามตายเลยดิได้ไหมขอแบบนั้นเลยห้ามตายเลยแล้วก็แบบ ขอให้พี่เห็นชื่อพวกเราอ่ะอยู่ในทีมแข่งทีมสักทีมนึงอ่ะหรือไม่ก็เป็นตัวแทนทีมชาติไปแข่งระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยเลย มันดูแบบพี่รู้สึกว่ามันดูน่าภูมิใจกว่าการที่น้องมาทำแบบนี้นะนี่พี่ก็ฝากถึงน้องๆกลุ่มนั้นด้วยเนาะโอเคนะโอเคมาก่อนจะจากน้องๆทุกคนไปขอดูร้านค้าหน่อยว่ามันมีอะไรมาขายพี่บ้างเนี่ยหลอกขายพี่เพราะว่าเมื่อวันก่อนพี่ก็ จัดปืนไปแล้วอะไรเนี่ย DFM นะพี่ว่าค่อนข้างที่จะสวยเลยในระดับหนึ่งเนาะ แล้วก็ อะไรนะเมื่อวานนะครับจะมี OP มาหลอกขายพี่งานพี่ก็เห็นมันสวยดีมันสีฟ้าๆพี่ก็ลอง จัดไปกระบอกหนึ่งฟังเสียงดู เฮ้ย แบบ มันเท่อลังการงานสร้างอะไรขนาดนี้นะคือในเนี้ยใน night market มันก็มีนะพี่ว่าจะจัดอีกอย่างหนึ่งคุ้มไหมน้องว่าพามตัวนี้สวยไหม เฮ้ย พาม Guardian อุ้ยจะต้องหาทุนก่อนตอนนี้ทุนไม่มีไง พี่เป็นสตรีมเมอร์ต้องต่อยช่องจนช่องหนึ่งแต่ผมดูแล้ว ไอตัวไอเนี่ยไอ Guardian มันจะมีตัวหนึ่งที่มันแบบ สวยๆใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรอ่ะSpectrum Guardian ดูดิ อุ้ยเสียงมันกระหึ่มดีนะเสียงมันกระหึ่มดีแล้วมันแบบลวดลายมันสวยมีหลายสีด้วยนี่สีดำอะ สีม่วงก็สวย แต่ที่สำคัญน่ะ แต่ที่สำคัญที่อยากได้ตัวนี้เพราะว่ามันเขาเรียกว่านะมันมีเสียงเพลง ทุกคนลองดูนะดูไปก่อน ฟังดูฟังนะมันจะมี กดดูปืนแล้วจะมีเสียงเพลง เนี่ยมันเท่ดีนะจริงดิ มันแบบเท่มากนะ ส่วนตัวไอวันเดอร์เนี่ยคือ ID เนี้ยผมกะว่าจะ คือ ID เนี้ยผมกะจะทำเป็นเซตสีน้ำเงินสีฟ้า ว่า ID อีก ID นึงอ่ะมันซื้อเยอะซื้อมั่วไปแล้วไงมั่วไปแล้วก็เลยจะมาทำ ID ใหม่เนี่ยเป็นแบบ เซตสีน้ำเงินไปเลยแล้วก็ต้องหาปืนที่มันมีสีน้ำเงินใช่ปะปืนนี้มันก็จะเป็นอะไรอันนี้เปล่าไม่ใช่อันนี้มันคือผมจะไม่ซื้อปืนที่ไม่มีแบบ finisher นะผมจะเอาแบบมีแบบ finisher เลย เดี๋ยวขอดูก่อนนี่ฮะผมว่าน่าจะตัวนี้ฮะใช่ไหมตอบโจทย์สีฟ้าสีน้ำเงิน อุ้ยเสียงก็กระหึ่ม อุ้ย มันมีตัวหนึ่งใช่ป่ะตัวนี้ป่ะนี่สีฟ้าป่ะนี่สีอะไร อันนี้สีดำดำม่วง อันนี้ก็มีสีฟ้านะอันนี้ก็สีฟ้า ตัวนี้ก็มีสีฟ้าไม่รู้ว่า ดวงของผมมันจะสุ่มมาเมื่อไหร่นะแล้วก็มีอันนี้ใช่ไหมอีกเนี่ยพวกเนี้ย ฟ้าสีน้ำเงิน เฮ้ย นะน้องๆว่าตัววันดอร์ตัวไหนเนี่ยวันดอร์อ่านว่าไงวันดอร์หรือวันดอร์นะตัวไหนแบบแจ่มนะน้องก็เม้นใต้คลิปนี้นะโอเคไหมพี่จะจัดตัวนั้นแล้วกันเนาะจริงๆอะพี่ก็ว่าจะจัดแค่ Classic Sheriff Ghost แล้วก็ Phantom Vandal แค่นี้พอเพราะว่าปืนอื่นแทบไม่ได้ใช้เลยเนาะปืนหลักๆเนาะใช่ไหม Spectre อย่างเงี้ยอะ Spectre พี่ค่อนข้างใช้บ่อยนะพี่ว่าพี่จะใช้เป็นตัวนี้ฮะเนี่ยเสียงมันไพเราะดีลองฟังเสียงดู มันดังแบบกรุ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 บอะเข้าใจปะ นะมันดังแบบกรุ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 บนะค่อนข้างที่จะไพเราะขนาดหนึ่งเลย นะ ก็สำหรับใครที่อยากเล่น เกมนี้กับพี่นะก็สามารถ add พี่มาได้นะนี่ชื่อพี่ นี่ฮะเห็นไหมเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้แล้วกันหรือน้องจะทิ้ง Facebook ไว้ก็ได้นะใครที่อยากมาแบกพี่นะพาพี่เก็บ Battle Pass ตอนนี้ Battle Pass พี่อยู่ถึงตรงอัน6แล้วเนาะ ใครที่ใจดีนะพาพี่เก็บอันเลดหน่อยพาพี่ลงแรงบ้างก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะ นะขอดูแมตช์เมื่อวานนี้เมื่อวานที่เจอกลุ่มน้องเหล่านั้นนะเจอใน unrated นะครับ เจอใน unrated น่าจะอันนี้มั้งนะ ผมไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะเจอน้องชายเลสคนนี้เข้ามา add เข้ามาคุยกับผมนะ ส่วนใหญ่น้องเลสนะครับแล้วก็น้องเนี่ยป๊อปปี้เนี่ยคนเนี้ยก็จะค่อนข้างจะ toxic ในระดับหนึ่งนะ อะไรประมาณนี้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะจุ๊บๆนะสวัสดีครับ